แรกที่ได้มาในงาน meeting ในวันนี้ความรู้สึกค่ะ
ดีใจมากเลยครับ ก็ผมพูดไปหลายที่มากๆว่าผมประทับใจแฟนคลับของนุกปายมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ก่อนต่อยตั้งแต่วันแถลงข่าว จนวันขึ้นชก จนหลังจากนั้นรู้สึกประทับใจทุกๆ ครั้งจริง ๆ นะครับ แล้วก็ชื่นชมแบบที่ผมพูดไปหลังจากที่เราชกเสร็จว่า ด้วยความที่นุกเป็นคนน่ารักขนาดนี้ผมไม่แปลกใจนะครับ
ครับ
ที่นุกมีแฟนคลับมากมายขนาดนี้ เพราะว่านุกเป็นคนที่น่ารักมากจริง
โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะอ่ะกลับกันคุณนุกกับคุณปายลองพูดถึงคุณต่อหน่อยค่ะ
ๆครับผม
ความรู้สึก
ก็ ยินดีครับก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ต่อนะครับขอบคุณมิตรภาพดีๆที่ทำให้รู้จักพี่ต่อขอบคุณIdol Fight Thailand season 3ที่ทำให้ได้มารู้จักพี่ต่อขอบคุณมวยไทยเอ้ยมวยสากลที่ทำให้รู้จักพี่ต่อนะครับเป็นพี่ชายที่น่ารักอีกหนึ่งคนเช่นเดียวกันนะครับผมก็ พวกเราจะรู้เลยทั้งสองคนจะรู้ว่าเราทั้งสองคนมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็เราต่อยกันเพื่อการกีฬาแค่นั้นแล้วลงมาเราคือพี่เป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆขอบคุณมิตรภาพดีๆที่ทำให้รู้จักพี่ต่อขอบคุณพี่น้อง FC ที่รักพี่ต่อด้วยนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ
คุณปายหน่อยได้ไหมคะ
มีแต่ปายเนี่ยที่เชียร์ให้ผมโดนน็อกอยู่คนเดียวเนี่ย
ครับผม ก็ ผมก็พูดหยอกไป
โอเค
นะครับก็ยินดีที่ได้รู้จักครับถือว่าเป็นมิตรภาพใหม่ของพวกเราชาวบ้านสิงห์เลยผมเห็นแฟนคลับหลายๆคนไปหยอก
ครับ ใช่ครับใช่
ในไลฟ์ก็ถือว่าเป็นสีสันของด้อมนี้ตลอด
ครับ
เขาชอบสร้างเสียงหัวเราะชอบให้พี่ต่อเต้นเห็นไหมเต้นเพลงอะไรนะวนเวียน
วนเวียนวนเวียน
เต้นได้ไหมครับ
ก็ได้นิดนึงครับ เขาบอกว่าอย่าไปดูนุกเต้น
อ่ะ
ให้ดูปายเต้น
ดูไปอย่าดูผม
เดี๋ยวจะได้ดูในคอนเสิร์ตต่อไปนี้นะคะ
พอดูนุกแล้วงงกว่าเดิม
อ่ะ
ผมเต้นผิดเต้นถูก
ก็ขอบคุณที่ เดี๋ยวจะเต้นในผลงานเพลงต่อไป
โอเคถ้างั้นวันนี้ทางทีม